สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกหน่วยบนนะคะร้อยบนบวกหน่วยบนเล่น 2 ตัวบนนะคะ ข้อจำกัดของ 2 ตัวบนก็คือถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือจะหลุดนะ ถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลนี่คือข้อจำกัดนะคะ ทีนี้อาจจะมาเล่นพาเล่นวินนะคะ เล่นวิน 2 4 6 เล่นวิน 7 ตัวนะคะวินก็จะมีวิน 8 ตัววิน 7 ตัวนะคะ ถ้าเราอยาก save ลงไปอีก save ต้นทุนอีกก็ตัดให้เหลืออยู่ 6 ตัวได้นะคะ แต่ว่าความเสี่ยงมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ทีนี้เอาวิน 7 ตัวนะคะ สูตรนี้เข้าวิน 8 ตัวก็เข้าวิน 7 ตัวก็เข้านะคะ แล้วก็ปักก็เริ่มเข้าแล้ว แต่ว่า 2 ตัวบนในวิน 7 ตัวนี้จะเริ่มเข้า 4 รอบแล้วแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ ก็แอดมีโปรแกรมนะ ใครสนใจโปรแกรมก็ทักแอดได้เลยนะคะ เข้าไปที่ไลน์กลุ่มนะคะ แอดมาลงเป็นแนวทางนะ ใครสนใจ ดูรอบต่อรอบหรือว่าสนใจดูสูตรก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกหน่วยบนนะ เริ่มเข้า 3 รอบแรกนี้เราเช็คสูตรก่อนเราเริ่มลงทุนรอบที่ 24 นะคะ รอบที่ 24 ก็จะเอารอบที่ 23 มาคำนวณนะร้อยบนบวกหน่วยบน ร้อยบนก็คือ 7 บวก หน่วยบนนะคะ หน่วยบนก็คือ 4 7 บวก 4 เท่ากับ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 มานับเพิ่มให้ได้ 7 ตัวแล้วจับวิน 7 ตัวนะคะ วิน 7 ตัวโปรแกรมจะวินให้แล้วสำหรับคนที่วินยังไม่คล่องนะ อยากรู้ว่าวินยังไงนะโปรแกรมวินยังไง ก็ไปดูใน YouTube ย้อนหลังของแอดนะคะแอดจะมีอธิบายแบบละเอียดแบบจดนะคะแบบวินนะทีนี้วิน 7 ตัวก็จะได้นะคะทั้งหมด ตรงทั้งหมด 2 4 6 18 ตัวนะคะกลับอีก 18 รวมเป็น 36 ตัว ใช้ทุนแค่ 36 บาท ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทนะคะ วิน 7 ตัวนี้ใช้ทุน 36 บาท นะคะ รอบที่ 24 ออก 26276 นะคะ เราเล่น 2 ตัวบนนะ ออก 62 เราคำนวณได้ 26 นะคะ เราก็กดแบบกลับเลย แบบไม่ต้องกดตรงกดแบบกลับ ก็จะใช้ทุนแค่ 18 บาทนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ชัวร์ก็กดกลับเลขด้วย ก็จะ ใช้ทุนทั้งหมด 36 นะคะ ตรง 18 กับอีก 18 รวมเป็น 36 ตัว นะคะ ลงทุนตัวละ 1 บาทก็ใช้ทุน 36 บาท ต่อไปรอบที่ 25 เอารอบที่ 24 มาคำนวณร้อยบนบวกหน่วยบนร้อยบนก็คือ 2 บวกหน่วยบนก็คือ 2 2 บวก 2 ได้ 4 นับเพิ่มให้ได้5นับเพิ่มให้ได้ 7 ตัว แล้วก็จับวิน โปรแกรมจะจับวินให้ดูรอบต่อรอบนะคะ ก็แอดมาลงเป็นแนวทางนะ ถ้าเลข 2 ตัวบนจะได้ 3 ตัวโต๊ดด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดทำให้ดู จะได้ 3 ตัวโต๊ดด้วยนะ ทีนี้ 3 ตัวโต๊ดนี้โปรแกรมจะสุ่มให้เราเลยนะคะ โปรแกรมจะสุ่ม 3 ตัวโต๊ดให้เราเลย 3 ตัวโต๊ดจะมีทั้งหมด 2 4 5 5 10 15 20 25 30 35 ตัวนะคะ 3 ตัวโต๊ดจะ ได้ทั้งหมด 35 ตัวนะคะยี่กีจะให้ 1 บาทของ 3 ตัวโต๊ดจะประมาณ 120 นะคะ 120ลบ35 นั่นคือกำไรนะคะกำไรเยอะเลยนะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะ ก็ใครสนใจโปรแกรมก็ทักแอดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ